คุณเคยเห็นสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า สิ่งที่คุณสามารถเลือกที่จะมองข้าม หรือทำอะไรบางอย่าง เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง ปัญหามลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ เกิดจากการเผาไหม้เศษวัสดุเหลือใช้ทางธรรมชาติ ทั้งจากมนุษย์และจากธรรมชาติเอง ล้วนเป็นปัญหาสำคัญที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมในสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคอีสาน
คุณยายอยากให้ช่วยส่งเสริมหรือว่าอยากแก้ไขตรงไหนไหมคะ
อ่า
อยากอยาก
ช่วยส่ง
ตรงไหนคะ ตรงที่ปุ๋ยปุ๋ยใส่
อ๋อ
อ๋อปุ๋ยตอนนี้คุณยายก็อยากให้แก้ไขเรื่องปุ๋ยใช่ไหมคะ
พวกเรา ได้รับรู้ถึงปัญหาดังกล่าว และได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจปัญหาและความต้องการของชาวบ้านที่ทำการเกษตร ซึ่งล้วนแล้วได้รับรู้ ได้เข้าใจ ได้เข้าถึงสภาพปัญหาของชาวบ้านอย่างแท้จริง พร้อมนำไปคิดวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในสังคม ดังนั้นพวกเราทีมพงดินถิ่นภูเขาไฟ จึงเริ่มต้นด้วยการออกไปหาไอเดีย ซึ่งพวกเราเลือกที่จะไปพบปะชาวบ้านคือ พี่คำนึงเจริญสิริ เจ้าของสวนป่าคืนถิ่น ที่ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของในหลวง มาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง และขยายไปสู่ชุมชนที่อาศัย จนเกิดเป็นพื้นที่พัฒนาที่ยั่งยืน พวกเราได้เห็นถึงการบริหารจัดการใบไม้แห้งของพี่คำนึงเจริญสิริ โดยการกวาดกองกองไว้ให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย แทนการเผาทำลาย ซึ่งพี่คำนึงกล่าวว่าใช้ระยะเวลาเป็นปีกว่าจะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย พวกเราจึงเกิดไอเดียที่อยากจะนำใบไม้แห้งที่มีอยู่จำนวนมากตามธรรมชาตินำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทำเป็นปุ๋ยหมักจากใบไม้แห้ง ผ่านกระบวนการทดลอง การส่งเสริมทำปุ๋ยหมักร่วมกับชาวบ้านในชุมชน จนเกิดเป็นพลังของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ร่วมกับชาวบ้านในชุมชนขึ้น โดยพวกเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แต่เชื่อมั่นเสมอว่าจะสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่และเป็นประโยชน์ให้แก่สังคมได้ ขอแค่กล้าลงมือทำด้วยแรงกายแรงใจที่คิดอยากที่จะเปลี่ยนแปลง นอกเหนือจากการทำกิจกรรมดังกล่าว สิ่งที่พวกเราได้รับมานั้น คือรอยยิ้ม ความสุขจากพ่อพ่อแม่แม่ที่เข้ามาทำปุ๋ยหมักร่วมกับพวกเรา ซึ่งเป็นความสุขที่แม้แต่เงินก็หาซื้อไม่ได้
รู้สึกจั่งใดแม่ลูกๆพามาเฮ็ดมื้อนี้
ก็รู้สึกภูมิใจเนาะได้เฮฮาได้ม่วนได้มีความรู้
อ่า อ่า
ลูกก็ซอยดีเฮฮานำกันลูก
สังคมยังต้องการไม่ใช่แค่พวกเรา แต่เป็นทุกคนในสังคมลุกขึ้นมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ไปสู่จุดที่สร้างความยิ่งใหญ่ให้แก่สังคม Thailand Tomorrow คนรุ่นใหม่ทำความดีเพื่อสังคม แล้วเรามาสร้างความเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกัน